วัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์มีเคสลายมือดีๆมาฝากกันนะคะ ลายมือของคนที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีคู่ครองที่ดี ลายมือของคนที่จะมีโชคลาภเงินทอง ลายมือของคนที่จะร่ำรวย มีสัญลักษณ์เศรษฐี มีอะไรกันบ้างในลายมือ มาส่องมาดู มาอธิบายให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เพื่อที่จะเป็นไกด์ไลน์แนวทางในการดูลายมือของตัวเอง ว่าเรานั้นมีเส้นดีๆตามตำรานะคะ อะไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจครูเอปัทมพรด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ ในการวิเคราะห์ลายมือ ดูลายมือ หรือว่าการจะทำนายดวงในรูปแบบต่างๆนะคะ ตามตำราที่ครูเอได้ศึกษาแล้วก็ได้ผ่านประสบการณ์การดูดวงให้กับหลายๆท่านกันมานะคะ ก็เป็นระยะเวลาหลายปีละ ก็นำมาแชร์กันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามตำรานะคะ เอาละค่ะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ ลายมือดีลายแรกนะคะ ที่อาจารย์อยากจะนำมาให้ทุกคนได้ดูกัน ได้รับความอนุเคราะห์นะคะ จากเจ้าของลายมือนี้ก็ได้ อนุญาตให้อาจารย์ได้นำลายมือมาเปิดเผยให้กับทุกคนได้ดูนะคะ ว่าพออาจารย์ทำนายไปแล้วเขาเฉลยมาว่าดวงชะตาของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งตอนแรกก็รู้แค่ชื่ออายุอาชีพนะคะ แล้วก็ส่งลายมือมาให้ จากนั้นอาจารย์ก็ทำนายไปนะคะ พอทำนายไปเสร็จแล้วก็จะมีรีวิว feedback กลับมา ซึ่งก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกค่ะนะคะ ที่อาจารย์ทำนายลายมือไปให้แล้ว แล้วเขาจะกรุณามี feedback ส่งรีวิวมาให้อาจารย์นะคะ ซึ่งก็ท่านนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่กรุณาให้ได้นำ คำพยากรณ์บางคำให้ได้มาเปิดเผยนะคะ ว่าตามลายมือนั้นสอดคล้องกับชีวิตจริงของเขาอย่างไรบ้างนะคะสำหรับลายมือนี้ที่เห็นว่าเด่นชัดและดีมากๆคือเป็นลายมือที่มีเส้นวาสนาจ้า เส้นวาสนาเนี่ยยาวคมชัดและปลายแยกออกมาเป็นตรีศูลสามง่าม ลักษณะแบบนี้ดูเลยว่าเป็นคนที่วาสนาดีนะคะ เอาอย่างนี้ค่ะ หญิงดูมือซ้ายชายดูมือขวาว่าชะตาชีวิตถูกกำหนดมาว่าอย่างไร แต่ในลายมือนี้ท่านเป็น ผู้ชายนะคะ และเส้นที่เอามาให้ดูนะคะ ก็คือเป็นเส้นที่อยู่ในมือซ้าย นั่นหมายความว่าการกระทำบุญกรรมนะคะ ที่ทำในปัจจุบันส่งผลต่อชะตาชีวิตณปัจจุบันและอนาคต ดังนั้นลายมือด้านซ้ายของเพศชายก็คือปัจจุบันและอนาคตนะคะ ที่จะเกิดขึ้น เส้นวาสนายาวคมชัดระดับนี้นะคะ แบบ 3D ขนาดนี้ถือได้ว่าเป็นคนที่วาสนาดีทำอาชีพการงาน ไม่ว่าจะทำธุรกิจการค้าการขาย หรือทำอะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จ เพราะเจ้าชะตาเป็นคนที่มีความตั้งอกตั้งใจสูงนะคะ ขยันหมั่นเพียรและมีความ จดจ่อในการทำงานหรือทำธุรกิจค้าขายลงทุนให้ประสบความสำเร็จนะคะ และการที่เขาเนี่ยไม่ใช่เป็นคนหยิบโยงหยิบจับทำอะไรแล้ววางแล้วปล่อยนะคะ เจอปัญหานิดๆหน่อยๆปล่อยไม่มีทางประสบความสำเร็จ แต่เจ้าของมือเนี้ยเป็นคนที่ มีความสามารถเฉพาะตัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรทำจริงนะคะ เส้นวาสนาของเขาจึงเกิดมาจากเส้นชีวิต นั่นหมายความว่าการงานมาจากความสามารถของตัวเอง แล้วเส้นคมชัดผ่าน ที่ราบแห่งความลำบากขึ้นมายังเนินเสาใต้นิ้วกลาง แล้วแยกออกมาเป็นตรีศูลลักษณะแบบนี้ หมายความว่าเขาจะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานหรือการทำธุรกิจค้าขาย ซึ่งเจ้าตัวก็มาเฉลยทีหลังว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะและที่สำคัญก็คือปลายที่แยกออกมาเป็นตรีศูล สัญลักษณ์ตรีศูลหรือสามง่ามเป็นสัญลักษณ์อาวุธของพระศิวะนะคะ นั่นหมายความว่าการทำงานที่ประสบความสำเร็จนะคะ มีเหมือนมีอาวุธที่ดีเป็นสิ่งที่จะใช้ในการต่อสู้นะคะ และประสบความสำเร็จได้ และอยู่บนเนิน เสานะคะ ใต้นิ้วกลางคือเนินขุมทรัพย์ ดังนั้นไม่ว่าเขาจะทำงานอะไรแล้วประสบความสำเร็จ เขาจะสามารถสร้างหลักฐานบ้านช่องที่ดินขุมทรัพย์ ทรัพย์สมบัติให้กับตัวเองได้ เขาบอกว่ามีเงินผ่านมือมาแล้วไม่ต่ำกว่า 34 ล้านในวัย 50 ต้นๆนะคะ แต่ตัวเขาเองนั้นในวัย 20 ต้นๆ จับเงินล้านแล้วนะคะ นี่ก็คือความสามารถในการทำงานหาเงินของเจ้าของมือที่มาเฉลยให้กับอาจารย์ได้ฟังหลังจากที่อาจารย์ได้ทำนายลายมือให้เขาไปแล้วนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เด่นชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เขามีเส้นอุปถัมภ์ยาวขนาดนี้ ตรงนี้ไม่ใช่เส้นชีวิตนะคะ นี่คือเส้นอุปถัมภ์นี่คือเส้นชีวิต เส้นชีวิตยาวนะคะ นั่นหมายความว่า อายุยืนยาวนะคะสำหรับเส้นชีวิตนะ อายุยืนยาวและเส้นชีวิตไม่ขาดสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเส้นอุปถัมภ์ที่มันอยู่ข้างๆเส้นชีวิตตรงนี้แล้วมันคมมันชัดมันยาวเหมือนกับมีเส้นชีวิตเนี่ยสองเส้นเลย แต่ไม่ใช่มันคือเส้นอุปถัมภ์นะคะ ที่อยู่ข้างๆเส้นชีวิตตรงนี้ หมายความว่าเขาเป็นคนที่มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูชีวิตนะคะทำให้เขานั้น ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เจ้าตัวก็บอกว่าเขาเป็นคนเขาเป็นสายเปย์นะคะ เขาเป็นคนใจดีแล้วก็ ชอบที่จะจ่ายเงินช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เป็นสายเปย์นะคะ ไม่ได้ตระหนี่ถี่เหนียว ดังนั้นเขาจึงรู้จัก connection ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นคนใหญ่คนโตนะคะ ในวงราชการหรือว่าในวงธุรกิจ ก็ตาม ดังนั้นเขาจึง เวลาจะทำอะไรเนี่ย ก็จะมีคนมา support นะคะ เพราะว่ามี connection ที่มี power นะคะ ที่จะช่วยหนุนเขาได้ support เขาได้ ในยุคปัจจุบันนี้ connection ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ การที่เรารู้จักคนเยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นคนที่มี power มีศักยภาพ ก็จะช่วยทำให้เรานั้นทำธุรกิจการงานหรือติดต่ออะไรมันราบรื่น มันประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเส้นของการที่จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ต่อไปเขามีกากบาทนะคะ อยู่บนเนินพฤหัสค่ะ เนินพฤหัส ใต้นิ้วชี้นะคะ กากบาท ที่อยู่ในมือมันไม่ใช่ว่าจะดีในทุกๆจุดนะคะ ในมือเนี่ยจะมีกากบาทที่ดีเนี่ยก็คือ2จุดนะคะ ก็คือกากบาทบนเนินพฤหัสใต้นิ้วชี้กับกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ กากบาทกลางฝ่ามือตรงเนี้ยที่อยู่ระหว่างเส้น สมองกับเส้นใจนะคะ กากบาทที่อยู่กลางฝ่ามือกับกากบาทที่อยู่บนเนินพฤหัสหรือว่าเนินคุณธรรมนี้2จุดนี้เท่านั้นที่ดี ถ้ากากบาทอยู่ที่อื่นไม่ดีนะคะถ้าสมมติว่ามีกากบาทอยู่บนเนิน จันทร์หมายความว่าจะได้รับอันตรายทางน้ำนะคะ หมายถึงว่าเวลาที่เดินทางทางน้ำหรือว่าแม้แต่จะไปเล่นสวนน้ำนะคะ ก็ตามระวังจะเกิดอันตราย ซึ่งตัวอาจารย์เองก็มีกากบาทอยู่บนเนินจันทร์ก็เคยเกือบจมน้ำตายมา2ครั้งแล้วในชีวิตอย่างนี้เป็นต้น หรือ นะคะ จะเป็นอันตรายจากโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับของเหลวภายในร่างกายของเราก็ได้นะคะ ในกรณีที่เรามีกากบาทอยู่บนเนินจันทร์ทีนี้อาจารย์จะมาพูดถึงว่าในมือของลายมือนี้นะคะ ของคุณคนนี้ที่กรุณามาเป็นเคสให้อาจารย์ในวันนี้นะคะ ก็คือกากบาทบนเนินพฤหัสหมายความว่าได้คู่ดีค่ะ ได้คู่ครองคนรักที่ดีคำว่าคู่ที่ดีนี่มีอะไรบ้าง 1 อาจจะได้คนหน้าตาดีนะคะ ได้คนสวยได้คนหล่อมาเป็นคู่ครองคนรักในตำรานะคะ คนที่มีกากบาทอยู่บนเนินพฤหัสนั้นจะได้คู่ที่ดี ได้คนสวย ได้คนหล่อมาเป็นคู่ครองคนรัก ได้แต่งงานกับคนหน้าตาดี บุคลิกภาพดีนะคะ หรือ 2 คือการที่จะได้คู่ที่ดีมาส่งเสริมดวงชะตา แต่งงานแล้ว เจริญรุ่งเรืองมั่นคงร่ำรวยขึ้น นะคะ มีความสุขกายสบายใจมากขึ้น อย่างนี้เป็นต้น ในกรณีของเจ้าของมือนี้นะคะ ก็ได้เฉลยให้อาจารย์ฟังว่าเขามีภรรยานะคะ เป็นดีกรีถึงขนาด แอร์โฮสเตสนะก็สวยนะคะ แอร์โฮสเตสสวย แอร์โฮสเตสสายการบินไทยด้วย แล้วคิดดูว่าสมัยแต่ก่อนนะคะ คนที่จะเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินไทยนะคะ ได้นั้นนะคะ นอกจากจะความรู้ดีแล้วนะคะ ก็ยังจะต้องสวยด้วย ภรรยาก็อายุ 50 กว่าแล้วอะเพราะฉะนั้นรุ่น 90 น่ะ ในยุค 90 น่ะ สมัยแต่ก่อนนะ ก็คือยุคเดียวกับอาจารย์นี่แหละ ใครที่จะไปสมัครเป็นแอร์โฮสเตสได้เนี่ย ก็จะต้อง 1 สูงไม่ต่ำกว่า 160 เซนติเมตร การศึกษาดี ภาษาดี และที่สำคัญสวยบุคลิกภาพดี ถึงจะไปสมัครแอร์โฮสเตสสายการบินไทยได้นะ มันก็ไม่เหมือนกับ ทั่วๆไปในสมัยเนี้ยนะคะ ซึ่งสมัยนี้ค่อนข้างที่จะง่ายเนาะ ง่ายกว่านะคะ แต่เมื่อก่อนในยุค 90 เนี่ย การที่จะสมัครเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีแบบ คุณภาพนะคะ คัดเกรด คัดคุณภาพหน่อย ดังนั้นคุณภรรยานะคะ ของเจ้าของมือเนี้ยก็สวยนะ สวยในระดับเป็นแอร์โฮสเตสในยุค 90 ได้อะนะคะ อีกสัญลักษณ์หนึ่งนะคะ ในลายมือนี้ถึงแม้ว่าจะมีช่วงนี้ที่ห่าง ระหว่างเส้นชีวิตกับเส้นสมอง นะคะ เส้นชีวิตกับเส้นสมองห่างเนี่ยก็เป็นคนที่อาศัยเปย์เงินทองรั่วไหลนะคะ แต่เขาก็มีเส้นที่มา แบบนี้นะคะ เส้นที่มาแบบนี้เลยทำให้กลายเป็นว่าเขามีสัญลักษณ์ Lucky M นะคะ มาจากเส้นชีวิตนะคะ เส้นตรงนี้มาที่เส้นสมองแล้วก็มาตรงนี้นะคะ แล้วก็มาจดกับเส้น ใจแล้วก็มาลักษณะแบบนี้ และในลายมือนี้นะคะ ก็ยังมีสัญลักษณ์ Lucky M นะคะ สัญลักษณ์ Lucky M ที่มาจากเส้นชีวิตนะคะ แล้วก็มีเส้นมาเชื่อมตรงนี้มายังเส้นสมอง แล้วเส้นวาสนาขึ้นไปต่อ แล้วก็เส้น ใจกลายเป็นสัญลักษณ์ Lucky M ก็อย่างที่หลายๆคลิปที่อาจารย์บอกไปแล้วนะคะ สัญลักษณ์ Lucky M เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์เศรษฐีค่ะ หมายความว่าเจ้าชะตานั้นจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ได้จับเงินล้านนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ในมือนี้ก็ยังมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมขุมทรัพย์ด้วยนะคะ สามเหลี่ยมขุมทรัพย์นั่นก็คือตรงนี้ค่ะ เส้นสมอง เส้นวาสนา และเส้นพุทธนะคะ อาชีพของเขามาเฉลยทีหลังว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ โดยที่ตั้งแต่อายุ 20 กว่าแล้วนะคะ ก็เห็นช่องทางอะไรที่ทำเงินได้ทำหมดค่ะนะคะ เป็นคนที่ทำธุรกิจตามกระแส ดังนั้นเขาจึงมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ ได้จับเงินล้านตั้งแต่อายุวัย 20 ต้นๆนะคะ และปัจจุบันนี้อายุ 50 กว่าแล้ว 50 ต้นๆนะคะ ก็เงินผ่านมือแล้วกว่า 34 ล้านนะคะ ดังนั้นในลายมือของเขามีสัญลักษณ์ทั้ง Lucky M และสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ จึงเป็นลายมือเศรษฐีนะคะ ที่จะมีโอกาสได้จับเงินล้านหลายๆครั้ง แล้วก็เป็นคนที่สามารถทำธุรกิจลงทุนแล้วประสบความสำเร็จ อ้าว ทำธุรกิจอะไรแล้วประสบความสำเร็จ ก็เขาลงทุนค่ะ เขาไม่ได้ทำอะไรที่แบบว่าเป็นบริษัทเป็นอะไรนะ แต่ลงทุน เช่น ซื้อบ้าน นะคะ ซื้อบ้าน แล้วพอถึงเวลาระยะหนึ่งช่วงหนึ่งขายบ้าน ในราคาหลัก 10 ล้านอัพ อย่างเงี้ยเป็นต้น ก็เลยทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ลงทุนแล้ว มันได้กำไรนะคะ ซื้อถูกขายแพงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ถือได้ว่าความเฉลียวฉลาดของเขานะคะ ที่เป็นองค์ประกอบของสามเหลี่ยมขุมทรัพย์เนี่ย ความชาญฉลาดนะคะ การมองเห็นช่องทางทางธุรกิจ และก็การเห็นช่องทางในการลงทุน ประกอบกับเส้นวาสนา เป็นคนวาสนาดี เป็นคนที่มีความเพียรพยายามนะคะ ความขยันขันแข็งในการทำงาน และประกอบกับเส้นพุทธ ก็คือการค้าการขายการลงทุน กลายเป็นสามเหลี่ยมขุมทรัพย์นะคะ เงินทุนก้อนเล็กๆนะคะ ออกดอกออกผลเจริญงอกงาม กลายเป็นเงินก้อนใหญ่ขึ้นได้ ก็เป็นสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ ร่ำรวยได้เป็นสัญลักษณ์เศรษฐี อย่างลายมือที่2นะคะ สัญลักษณ์รูปปลาที่อยู่บน เนินอาทิตย์ สำหรับผู้ที่มีสัญลักษณ์รูปปลาอยู่บนเนินอาทิตย์นะคะ ซึ่งเนินอาทิตย์นั้นความหมายของเนินก็คือเกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง และถ้ามีสัญลักษณ์ดีๆนะคะ อยู่บนเนินอาทิตย์ เช่นสัญลักษณ์รูปปลาตะเพียนเป็นต้น สัญลักษณ์รูปปลามีความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย และอยู่บนเนินอาทิตย์ จะทำให้เจ้าของมือนั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่ดีนะคะ มีความก้าวหน้ารุ่งเรืองในอาชีพการงาน มียศถาบรรดาศักดิ์ ทำให้เจ้าชะตานั้นทำงานประจำหรือทำงานที่มีความมั่นคงนะคะ แล้วมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ยศสูงขึ้น มีชื่อเสียงที่ดี คนนิยมชมชอบนะคะ และมีความมั่งคั่งร่ำรวย เงินทองที่หลั่งไหลมาจากเครดิตที่ดี จากความเชื่อถือเชื่อมั่นที่คนรอบข้างนะคะ ได้ให้ความไว้วางใจ จึงทำให้เจ้าชะตานั้นเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงดี มีเกียรตินะคะ และก็มีความร่ำรวยความมั่งคั่งนั่นเองค่ะ ตัวอย่างลายมือที่3นะคะ มีเส้นอาทิตย์ที่คมชัด ตรงนี้ค่ะ เส้นอาทิตย์อยู่บนเนินอาทิตย์ใต้นิ้ว นางนะคะ เส้นอาทิตย์ใครที่มีเส้นอาทิตย์เนี่ย คนนั้นจะโชคดีนะคะ มีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง และ เส้นเนี่ยเป็นลักษณะตัว V Victory นะคะ เส้นอาทิตย์ที่ตรงปลายเป็น V Victory ชีวิตในช่วงบั้นปลายจะประสบความสำเร็จ มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีเกียรตินะคะ มีเกียรติ มีได้รับการยอมรับ มีฐานะที่มั่นคงนะคะ เป็นที่ยอมรับนับถือของสังคม และเป็นคนที่มีโชคลาภเงินทอง มีทรัพย์สมบัติ ส่วนตรงนี้นะคะ เส้นมรดกได้รับมรดกตกทอด อาจจะมรดกมาจากครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ หรือมรดกที่มาจากครอบครัวนะคะ ในครอบครัวเช่น มรดกจากสามี มรดกจากภรรยา อย่างนี้เป็นต้นนะคะ และในมือนี้ยังมีอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่ดีก็คือมีรูปปลาตะเพียนนะคะ อยู่บนเนินเสา เนินเสาอยู่ใต้นิ้วกลางค่ะ เนินเสาคือเนินขุมทรัพย์ อย่างที่บอกว่าสัญลักษณ์ปลาตะเพียนเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่ง ดังนั้นเจ้าของมือนี้นะคะ ชีวิตในช่วงบั้นปลายจะมีทรัพย์ มีสมบัติ มีขุมทรัพย์ มีบ้าน มีที่ดิน มีหลักทรัพย์นะคะ ได้รับมรดก และเป็นคนที่มีเกียรติ มีชื่อเสียง ได้รับการยอมรับของสังคม ฐานะดี และมีโชคลาภเงินทอง ความร่ำรวยค่ะ แต่ถ้าหากว่าในลายมือใครมีข้อบกพร่องนะคะ เช่นเส้นขาด หรือมีเกาะเป็นโซ่ มีส่วนที่เส้นตัดกลางฝ่ามือเยอะ หมายถึงอุปสรรค หรือแม้แต่ขี้แมงวันนะคะ หรือไฝที่อยู่บนฝ่ามือที่เป็นสีดำหรือสีน้ำตาลนะคะ ก็มีคนถามอาจารย์มาว่าจะแก้ไขอย่างไร ไอ้ข้อบกพร่องอย่างนี้ อาจารย์ก็ได้แนะนำไปนะคะ จากประสบการณ์ของอาจารย์เอง แล้วก็จากการที่ได้สังเกตและจากตำราต่างๆที่ได้ศึกษามา สิ่งที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดนะคะ ไม่ต้องไปสักให้เสียเงินเสียทอง เพราะว่าสักมาแล้ว หลายๆคนก็ผิดหวังจากการสักลายมือนะคะ แต่อีกหลายๆคนที่ชีวิตดีขึ้นก็มี ดังนั้นก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปสักลายมือมาแล้ว แล้วชีวิตจะปังดีกันทุกคนนะคะ ดังนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดและไม่ต้องเสียเงินเสียทองก็คือ การกระทำของเรานี่แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวแก้ดวงชะตาของเรา ทำดีให้มาก ละเว้นความชั่ว มีสติ และจะเกิดปัญญานะคะ การกระทำที่ดีหรือการทำบุญสร้างบารมีนั้น จะทำให้ลายมือเส้นย่อยๆ เส้นเล็กๆ เกิดขึ้นมาใหม่ เป็นลายเส้นที่ดีหรือสัญลักษณ์ที่ดีเกิดขึ้นในฝ่ามือ และลายมือที่เสียมันก็จะจางลง ลายมือของคนเรานั้นมันจะเปลี่ยนแปลงได้ในทุกๆ3เดือนค่ะ ขึ้นอยู่กับการกระทำก็คือบุญกรรมที่เราทำนี่แหละค่ะ ดังนั้นในเมื่อเราเปลี่ยนพฤติกรรมของเราให้มันดีขึ้น ทำดีมากขึ้น คิดดี ทำดี พูดดีมากขึ้น ชีวิตเราก็ย่อมเปลี่ยนนะคะ โชคชะตาก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี และจะทำให้ชีวิตนั้นมันมีโชคลาภเงินทอง พบความสำเร็จ พบความราบรื่น มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู เพราะเราเปลี่ยนพฤติกรรม ทำดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ หากสนใจดูดวงส่วนตัว ดูลายมือส่วนตัวนะคะ มี 2 แพ็กเกจให้เลือกค่ะ ลายมือพยากรณ์ค่าครู 690 บาท สิ่งที่จะได้รับก็คือการทำนายวิเคราะห์ลายมือค่ะ ทั้งมือซ้ายและมือขวานะคะ ทุกเส้น ทำนายเป็นคลิปวิดีโอค่ะ แพ็กเกจที่ 2 ค่าครู 990 บาทค่ะ เป็นการวิเคราะห์ลายมือดูดวงด้วยลายมือบวกด้วยการผูกดวงด้วยโหราศาสตร์ไทย แพ็กเกจนี้สามารถถามคำถามได้ 5 คำถามค่ะ คำทำนายจะออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอค่ะ แพ็กเกจการเปิดไพ่ทำนายดวง การทำนายดวงด้วยไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีค่ะ ค่าครู 990 บาท สามารถถามคำถามได้ 5 คำถาม จะครอบคลุมการดูดวงแบบปัจจุบันนะคะ ครอบคลุม 3 เดือนค่ะ คำทำนายจะออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอ การเปิดไพ่ทำนายดวงของเจ้าชะตาค่ะ สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ที่ QR Code นี้หรือ ID @นายพยากรณ์หรือจะกดที่ลิงก์ไลน์นะคะ ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้ค่ะ